สารพันปัญหากฎหมายกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆในรู้กฎหมายง่ายนิดเดียว
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ รายการรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวนะคะ ทางสถานีวิทยุมอหาดใหญ่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ในช่วงเวลานี้จนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ ดิฉันพานิชาปนัยเวชดำเนินรายการค่ะ รู้กฎหมายวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะ วิทยากรที่มาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ค่ะ คุณสุรศักดิ์สุพรรณพงศ์อดีตพนักงานระดับผู้บริหารทีม ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุรศักดิ์คะ
ครับสวัสดีครับคุณปานิชาและผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะ คุณสุรศักดิ์คะข้อมูลล่าสุดค่ะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจที่มีการแถลงไปแล้วค่ะ อันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับภาวะเศรษฐกิจและการเงินภาคใต้ไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็พอสรุปได้ว่าคือเศรษฐกิจหดตัวมากขึ้นจากไตรมาสก่อนสิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับก็ปัจจัยหลักๆก็คือหนึ่งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างชัดเจนและก็เป็นวงกว้าง ล่าสุดก็ทางกนง.ก็ได้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาเหลือร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อปี แล้วก็ปรับประมาณการอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไทยเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็จะติดลบอยู่ที่ ห้าจุดสาม เปอร์เซ็นต์ ครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็สภาพเศรษฐกิจโดยรวมในส่วนของภาคใต้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปก็ติดลบมากขึ้น จากราคาอาหารที่ลดลดราคาลดลงชะลอตัวลงอัตราการว่างงานก็ลดลงจากไตรมาสก่อน ส่วนภาวะการเงินเนี่ยเงินฝากเนี่ยชะลอตัวขณะที่สินเชื่อก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย สำหรับรายละเอียดภาคสาขาเศรษฐกิจที่สำคัญในภาคใต้ก็คือหนึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยหดตัวสูงมากจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงในทุกสัญชาติ
ค่ะ
อันที่สองก็คือการผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยหดตัวน้อยลงตามภาวะการ ผลิตไม้ยางพาราแปรรูป และก็คง ถุงมือยางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีส่วนเพิ่มขึ้นในส่วนของถุงมือยางเพราะว่าไปช่องป้องกันโรคโควิดได้ส่วนหนึ่งอันที่สามคือการบริโภคภาคเอกชนที่หดตัวตามปัจจัยสนับสนุนกำลังซื้อของภาคครัวเรือนเนี่ยที่อ่อนแอมากขึ้น สี่การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยทรงตัวในระดับต่ำ ห้าการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยหดตัวลงเล็กน้อยโดยรายจ่ายประจำขยายตัวสูงขึ้นแต่รายจ่ายภาคการลงทุนของรัฐบาลเนี่ยหดตัวน้อยลง ส่วนรายได้ภาคเกษตรเนี่ยขยายตัวตามปัจจัยราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นจากนโยบาย บี สิบ เป็นสำคัญครับอันนี้คือเป็นสรุปในภาพรวมของเศรษฐกิจการเงินภาคใต้ไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม
ค่ะ คุณสุรศักดิ์คะเศรษฐกิจช่วงนี้อะค่ะเอ่อพวกธุรกิจที่น่าจะเติบโตขึ้นบ้างในช่วงโควิดเนี่ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับ Delivery ไหมคะ
ครับอันดับหนึ่งก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารเพราะว่าประชาชนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือจะไปทำงานหรือว่า เว้นระยะห่างต่างๆพวกนี้อาหารนี่เป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีพ เพราะฉะนั้น ปัจจัยด้านอาหารนี่ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งดิลิเวอรี่ที่รับส่งอาหารพวกนี้ ยังมีอัตราการขยายตัวที่ค่อนข้างสูงมากอันดับสองก็คือธุรกิจการขนส่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ในส่วนของภาคภาครัฐและ ไปรษณีย์ที่เป็นภาคเอกชนต่างๆพวกนี้อัตราการขยายตัวนี่สูงมากเพราะว่ามีการสั่งซื้อสินค้าประเภทอาหารต่างๆเนี่ยข้ามภูมิภาคกันและมีการจัดส่งผ่าน Delivery ต่างๆเนี่ยซึ่งค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แล้วก็จะสัมพันธ์กับระบบการชำระเงินที่มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆหรือการซื้อขายตรงระหว่างผู้ผลิตในในต่างภูมิภาคพวกนี้ ทำให้ธุรกิจหลักๆตรงนี้ก็มีการขยายตัวในใน จากภาพปกติค่อนข้างจะสูงมากครับผม
ค่ะ ธุรกิจอาหารเนี่ยเห็นได้ชัดนะคะ บางบางคนเนี่ยจากการที่ไปทำธุรกิจอย่างอื่นมาช่วงนี้ว่างงานก็มาทำธุรกิจอาหาร แล้วก็ยังคงอยู่ได้ เพราะว่าคนก็ต้องกินต้องใช้อยู่นะคะ ค่ะเรื่องต่อไปนะคุณสุรศักดิ์คะเรื่องของทุนสำรองเงินตราค่ะ อันนี้ข้อมูลจากทางเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย อันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับเงินสำรองเงินตราระหว่างประเทศดีอันนี้คือเป็นบทบาทภารกิจหนึ่งในส่วนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรับผิดชอบดูแลทีนี้เงินสำรองระหว่างประเทศเนี่ยทำไมมีความสำคัญเพราะว่าการที่จะมีการนำสั่งซื้อสินค้าหรือนำเข้าเครื่องจักรต่างๆจากต่างประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นต่างประเทศผู้ขายสินค้าเนี่ยก็ต้องดูว่าเงินสำรองของแต่ละประเทศผู้ซื้อเนี่ยมีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหนตรงนี้มีส่วนสำคัญหนึ่งสองก็คือถ้าหากมีการปิดประเทศขึ้นมาไม่มีการส่งสินค้าออกเนี่ยเราสามารถที่จะมีเงินจำนวนหนึ่งในการที่จะสั่ง ซื้อสินค้าหรือวัตถุดิบ หรือผลิตน้ำมันต่างๆผลิตภัณฑ์น้ำมันเนี่ยเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศเนี่ยอย่างน้อยเราต้องสำรองในส่วนของเงินสำรองระหว่างประเทศตรงนี้ไว้ประมาณ หกเดือนในการที่สามารถที่จะสั่งซื้อพวกสินค้าหรือวัตถุดิบต่างๆเข้ามา บริโภคในประเทศตรงนี้ แทนสินทรัพย์ต่างประเทศเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องถือครองไปตามกฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องนำมาหาประโยชน์และก็บริหารจัดการ เงินต่างๆตรงนี้ให้ให้มีความมั่นคงและก็ส่วนหนึ่งเนี่ยการชดเชยการขาดดุลการชำระเงินต่างๆพวกนี้เราใช้ในส่วนการดำเนินนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนดูแลอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทกับเงินสกุลต่างๆพวกนี้ให้มีการเคลื่อนไหวที่เหมาะสมมีการอ่อนค่าแข็งค่าในระดับที่ทุกภาคส่วน มีทั้งคนได้ประโยชน์และเสียประโยชน์พวกนี้ดู ตรงนี้ให้เหมาะสมมากที่สุดแล้วก็แบงก์ชาติก็ดำเนินการปรับสัดส่วนการลงทุนต่างๆนี้ให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
แล้วก็กระจายความเสี่ยงต่างๆรวมทั้งดูแลผลตอบแทนในระดับที่เหมาะสมต่างๆตรงนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเงินสำรองระหว่างประเทศของของประเทศไทยเนี่ยณวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเราจะมีอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าเราเทียบเป็นเงินบาทก็ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทเศษๆตรงเนี้ยในสัดส่วนตอนนั้นคืออัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดสามหก บาทตรงเนี้ย
ค่ะ
ตรงเนี้ยเราก็มีสามารถที่จะ นำเข้าสินค้าหรือบริการต่างๆเข้าประเทศเนี่ยในเกิดประเทศเกิดปิดหรืออะไรต่างๆพวกนี้ประมาณ ไม่เกินหกเดือนเราเรามีเงินที่จะสามารถชำระหนี้ให้กับผู้ขายในในต่างประเทศได้ครับผม
ค่ะ อีกหนึ่งบทความค่ะที่คุณสุรศักดิ์แชร์เป็นข้อมูลความรู้นะคะตรงนี้เกี่ยวกับการใช้จ่ายพอเพียงหลีกเลี่ยงเป็นหนี้ค่ะ อันนี้ทำยังไงมีรายละเอียดอะไรคะ
ครับช่วงนี้เราจะเห็นว่าผลกระทบในส่วนของภาคประชาชน ภาคธุรกิจทุกทุกทุกขนาดแหละไม่ว่าเล็กกลางใหญ่ต่างๆพวกนี้โดยเฉพาะภาคครัวเรือนเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างสูงอย่างที่บอกว่าปัจจัยหนึ่งก็คือเกิดจากในอดีตหนี้ภาคครัวเรือนของประชาชนคนไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของประเทศพวกนี้สมมติเรามีรายได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ย ในส่วนภาคหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็เป็นหนี้อยู่ประมาณเกือบแปดสิบบาทตรงนี้มันเป็นเงินในการหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันต่างๆพวกนี้เราอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เมื่อเกิดภาวะ โรคระบาดต่างๆพวกนี้ผลกระทบซึ่งมันมัน ก่อตัวมารวดเร็วแล้วก็ส่งผลกระทบกับทุกภาคส่วนอย่างทันท่วงทีพวกนี้บางครั้งบางคราวเนี่ยเงินออมของภาคประชาชนอย่างของคนไทยนี่ก็มีสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วพวกนี้ก็จะได้รับผลกระทบแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นตรงนี้เพราะฉะนั้นการจับจ่ายใช้สอยของเราเนี่ยต้อง อยู่ในความพอเพียงแล้วก็หลีกเลี่ยงการเป็นหนี้ถ้า เราเป็นหนี้ในส่วนที่ก่อให้เกิดรายได้พวกนี้เราก็สามารถที่จะเป็นหนี้ได้ในการมาประกอบอาชีพทำมาค้าขายแล้วเกิดรายได้ก็ชำระหนี้ได้ต่างๆเป็นต้นพวกนี้ก็เลยอยากจะฝากว่าการประเมินตนเองต่างๆพวกนี้เราก็ต้องประเมินว่ารายได้ของเราในแต่ละเดือนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเรามีเป้าหมายในการจับจ่ายใช้สอยแบ่งสัดส่วนค่าใช้จ่ายไหนจำเป็นไม่จำเป็นในแต่ละเดือนนี่ยังไงเรารู้รายละเอียดเนี่ยเราอาจจะต้องทำบัญชี รายรับรายจ่ายพวกนี้ เราจะรายจ่ายไหนที่เรารายจ่ายที่จำเป็นไม่จำเป็นต่างๆพวกนี้เราจะได้ละเว้นไว้แล้วก็รายละเอียดต่างๆพวกนี้เราก็ต้องมุ่งมั่นทำตามแผนที่เราวางไว้อย่างมีวินัยแล้วก็ถ้าเราทำไปแล้วเราไม่ไม่สามารถที่จะทำได้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์เป็นต้นพวกนี้ดังนั้นในช่วงนี้เราเห็นว่ารายได้ของภาคประชาชนเนี่ยก็ก็หดหายไปแล้วก็หลังจากผลกระทบโควิดพวกนี้ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็ภาครัฐก็มีการเปิดให้กับธุรกิจบางบางประเภทเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา ดำเนินธุรกิจได้ในส่วนหนึ่ง แล้วก็ในระยะที่สองก็คาดว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์นี้พรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมของสบค ในชุดใหญ่พวกนี้เพื่อที่จะมีมาตรการผ่อนปลนในระยะที่สองให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยให้กลับมาดำเนินการได้ในระดับหนึ่งเพื่อที่จะก่อให้เกิดรายได้กับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างระดับต่างๆรายวันลูกจ้างรายเดือนบริษัทห้างร้านต่างๆพวกนี้จะได้กลับมาหมุนเวียนในในกิจกรรมทางเศรษฐกิจพวกนี้แล้วก็สามารถที่จะหล่อเลี้ยง ครอบครัวแล้วก็ผ่าพ้นอุปสรรคต่างๆพวกนี้ไปไปอย่าง ดีขึ้นค่อนข้างที่จะอาจจะช้าสักนิดหนึ่งพวกนี้ก็ต้องต้องมีการปรับตัวกันต่อไปครับผม
ค่ะ การประเมินตนเองตรงนี้ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญด้วยก็คือเรื่องของการสั่งของออนไลน์นะคะ คุณสุรศักดิ์ บางครั้งเนี่ยบางคนก็สั่งเพลินเลยค่ะ สั่งจนลืมดูเงินในบัญชีนะคะ บางคนมีหนี้อีกต้องไปจ่ายหนี้ตรงนี้ต้องระวังด้วยค่ะ เพราะว่าช่องทางในการใช้จ่ายที่มันง่ายขึ้นเนี่ย มันอาจจะทำให้เราไม่ระวังตัวเองด้วย
ครับผมก็ก่อนอื่นก็สามมิติที่ธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลหนี้ภาคครัวเรือนมามาตลอดในระยะเวลา
ค่ะ
สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็คือก่อนเป็นหนี้ เราก็จะส่งเสริมความรู้ทางการเงินสร้างวินัยทางการเงินการออมให้กับประชาชนทุกภาคส่วนมาอยู่สม่ำเสมอแล้วก็ผ่านทางเครือข่ายเนี่ยสถานีวิทยุวอก็อยู่เป็นประจำครับผมอันที่สองเราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้มีการเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมีข้อมูลที่เพียงพอในการตัดสินใจและก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้อย่างเหมาะสม เมื่อเมื่อก่อนนี้แล้วสถาบันการเงินก็ต้องมีให้ผู้บริการเนี่ยเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับลูกหนี้หรือผู้ใช้บริการและก็บนความรับผิดชอบ การให้สินเชื่อการให้วงเงินเนี่ยพวกต้องให้สอดคล้องกับรายได้ศักยภาพของลูกหนี้แล้วก็การชำระหนี้ต่างๆพวกนี้มันก็จะได้ไม่มีปัญหาในอนาคต แล้วก็ประการที่สามเมื่อเป็นหนี้ต่างๆพวกนี้เราก็ต้องมีมาตรการให้มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้อยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการได้ช่วยให้ลูกหนี้หลุดพ้นจากวงจรหนี้สินลดพ้นตัวต่างๆพวกนี้มันก็มีมาตรการที่แบงก์ชาติดำเนินการมาเป็นระยะระยะในหลายๆปีแล้วที่ผ่านมาแต่ว่ามันมาเห็นผลในในในปัจจุบันเห็นไหมที่ตอนนั้นที่แบงก์ชาติพยายามจะรณรงค์ให้ประชาชน ออมเงินเผื่อฉุกเฉินไว้ประมาณ สามถึงหก เท่าของรายจ่ายแต่ละเดือนพวกนี้ ตรงนี้ก็เกิดผลในเห็นชัดแล้วว่าถ้าเรามีเงินสำรองฉุกเฉินตรงนี้เราสามารถที่จะใช้ในการดำรงชีวิตได้ไปในระยะ สามถึงหก เดือนช่วงที่เราว่างงานช่วงที่เรารอที่จะงานใหม่หรือช่วงที่มีการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจพวกนี้เป็นต้นอันนี้คือคือเป็นหลายๆในในกิจกรรมที่แบงก์ชาติก็ได้พยายามที่จะรณรงค์ส่งเสริมความรู้ทางการเงินให้กับประชาชนเสมอมาครับผม
ค่ะ แต่เมื่อบางคนเมื่อเป็นหนี้ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าอยากจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ มีอีกหนึ่งที่ค่ะ คลินิกแก้หนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ตรงนี้คลินิกแก้หนี้เราสามารถเข้าร่วมได้ยังไง จะได้อะไรจากคลินิกแก้หนี้บ้างคะ
ครับคลินิกแก้หนี้ก็เป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทซึ่ง เป็นบริษัทนิติบุคคลหนึ่งซึ่ง อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยพวกนี้
ค่ะ
เราก็อยากจะให้ ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ตอนประเด็นที่สามว่าเมื่อชำระหนี้ไม่ได้พวกนี้
อา
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามที่จะเปิดช่องทางหนึ่งก็คือให้สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยปรับโครงสร้างหนี้ของลูกหนี้ให้ให้เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็มีการผ่อนปรนมีการยืดระยะเวลาการชำระหนี้ต่างๆพวกนี้ให้ลูกหนี้สามารถที่จะหลุดพ้นหนี้สินได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น บางส่วนก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดโครงการคลินิกแก้หนี้ไม่ว่าจะในระยะที่หนึ่งที่สองที่สามที่ผ่านมาพวกนี้โครงการคลินิกแก้หนี้เนี่ยคือหมายถึงว่าเป็นโครงการคลินิกแก้หนี้พวกสินเชื่อสารพัดบัตรไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดตั้งแต่สองสถาบันการเงินขึ้นไปพวกนี้ ประชาชนหรือลูกหนี้ก็ สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้แล้วก็ ยื่นเงื่อนไขต่างๆพวกนี้ก็คือเราสามารถที่ไปที่คลินิกแก้หนี้ call center ของโครงการคลินิกแก้หนี้ก็คือ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง หก หก หรือเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของโครงการคลินิกแก้หนี้ก็ได้ก็จะได้รับรู้เงื่อนไขต่างๆพวกนี้จากเราที่เคยเป็นหนี้สินเชื่อพวกบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดอยู่ที่ร้อยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่างๆพวกนี้
ค่ะ
ถ้าเราเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณร้อยละสี่ถึงเจ็ดต่อปีแล้วก็ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นจากร้อยละสี่ถึงเจ็ดต่อปีเนี่ยก็ลดเปอร์เซ็นต์ให้ในช่วงโปรโมชั่นตรงนี้อีกร้อยละสองเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขต่างๆพวกนี้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของคลินิกแก้หนี้ แล้วเราก็อ่านเงื่อนไขต่างๆว่าเราเข้าเงื่อนไขของคลินิกแก้หนี้หรือไม่อันนี้จะเป็นคนละส่วนกับการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ของสถาบันการเงินในในปกติที่ทำอยู่แล้วพวกนี้ต่างๆเป็นต้นพวกนี้
ค่ะ
ประชาชนที่สนใจโครงการคลินิกแก้หนี้ต่างๆพวกนี้ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ พิมพ์คำว่าคลินิกแก้หนี้ก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็จะมีรายละเอียดมีเงื่อนไขต่างๆช่องทางผ่านไลน์ผ่าน เว็บไซต์ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ต่างๆพวกนี้ให้กับลูกหนี้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการครับผม
ค่ะ อันนี้ก็ในเรื่องของคลินิกแก้หนี้นะคะ เรื่องต่อไปค่ะ อันนี้เป็นก่อนหน้านี้อาจจะเจอปัญหากันเยอะเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการโอนเงินผิดค่ะ โอนเงินผิดเมื่อเราโอนผิดไปแล้วเนี่ยค่ะ สามารถแก้ปัญหาได้อย่างไร ใครจะรับผิดชอบจะได้เงินคืนไหมอะค่ะ คุณสุรศักดิ์คะ
ครับอาการปัจจุบันเรามาตามระบบการชำระเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นผ่านแอปต่างๆของสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยถ้าเราได้ยินข่าวตามสื่อต่างๆพวกนี้ก็มีการโอนเงินผิดหรือจำนวนเงินไม่ถูกต้องต่างๆพวกนี้ประชาชนสามารถจะทำในในเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างพวกนี้เพราะฉะนั้นปัญหาที่แก้ได้พวกนี้เราจะอธิบายขั้นตอนให้กับประชาชนจะได้รับฟังไว้เผื่อเกิดปัญหากับเราหรือท่านต่างๆพวกนี้เราจะได้เข้าใจขั้นตอนในเบื้องต้น แล้วก็สามารถดำเนินการได้ถูกต้องอันหนึ่งเราก็ต้องแจ้งปัญหาแล้วก็นำส่งหลักฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้แก่ธนาคารที่เราใช้บริการโอนเงินอยู่ไม่ว่าจะเป็นผ่านแอปผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆพวกนี้
ค่ะ
อันที่สองเราแจ้งธนาคารที่รับเรื่องเขาก็แจ้งระยะเวลาการตรวจสอบการโอนเงินซึ่งจะมีกำหนดเงื่อนไขในอ่าก็เรียกว่า เอส แอล เอ ก็คือระบบการข้อตกลงระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยกับสถาบันการเงินต่างๆว่าการแก้ไขปัญหาในแต่ละเรื่องเนี่ยสถาบันการเงินแต่ละแห่งเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลากี่วันตรงนี้สถาบันการเงินก็จะแจ้งให้ท่านทราบว่าใช้ระยะเวลาถ้าเป็นธนาคารเดียวกันบางแห่งก็อาจจะห้าวันบางแห่งก็ สามวันแต่ถ้าต่างธนาคารอาจจะเป็นห้าวันเจ็ดวันอย่างนี้ก็จะแจ้งให้กับผู้ที่ทำการโอนผิดเงินผิดได้รับทราบ
ค่ะ
อันที่สามธนาคารก็จะติดต่อไปยังผู้รับโอนเงินผิดเพื่อให้ยินยอมคืนเงิน ส่วนอันที่สี่สถาบันการเงินก็จะแจ้งผลการดำเนินการก็จะมีอยู่สอง สองขั้นตอนอย่างนี้คือขั้นตอนแรกก็คือกรณีผู้รับโอนยินยอมคืนเงิน ธนาคารก็จะโอนเงินคืนให้กับเข้าบัญชีให้กับผู้โอนตามจำนวนเงินที่โอนผิดหรือโอนไม่ถูกต้องส่วนกรณีที่สองเมื่อสถาบันการเงินต้นทางเนี่ยที่ที่รับโอนเนี่ยปลายทางที่รับโอนเนี่ย ก็จะไปที่ธนาคารแล้วปรากฏว่าผู้รับโอนเงินที่ที่โอนเงินผิดเนี่ยไม่ยินยอมคืนเงินให้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้โอนก็ต้องสามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าที่ตำรวจเพื่อให้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยออกคำสั่งทางกฎหมายให้ธนาคารผู้รับโอนเงินเนี่ยดำเนินการอายัดบัญชี หรือเปิดเผยข้อมูลบัญชี ของผู้ที่ที่รับโอนเนี่ยนะที่ที่รับผิดปลายทางเนี่ยให้กับเจ้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนตามกฎหมายต่อไปพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็ส่วนอย่างไรก็ดีประการสำคัญในในก่อนหนึ่งนี้ก็คือวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดในในเบื้องต้นก็คือเราต้องตรวจสอบข้อมูลการโอนให้ถูกต้องทุกครั้งก่อนยืนยันการโอนเงินทุกครั้งพวกนี้ระบบเมื่อจะมีการขั้นตอนการให้เราตรวจสอบก่อนทุกครั้งที่เราจะกดตกลงหรือว่าโอเคพวกนี้ก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะป้องกันได้ดีที่สุดเพราะการดำเนินการตามตั้งต้นมาเนี่ย บางครั้งบางคราวก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาตามขั้นตอนต่างๆพวกนี้บางครั้งอาจจะช้าหรือเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ความยากลำบากในแต่ละเงื่อนไขในแต่ละประเภทที่ที่มีธุรกรรมที่มีการโอนเงินผิดบัญชีครับผม
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ก่อนหมดเวลานะคะ อยากจะให้คุณสุรศักดิ์ฝากถึงเรื่องภัยทางการเงินปิดท้ายรายการค่ะ
ครับไปทางการเงินปัจจุบันถ้าเราได้ยินข่าวเมื่อวานนี้ก็ไปทางการเงินที่เป็นนายหน้าพวกติดต่อจะกู้เงินให้ ห้องชุดต่างๆจะติดต่อ บ้านซื้อขายต่างๆพวกนี้ถ้าท่านขายได้ท่านก็ได้ค่านายหน้าไปหลังละห้าหมื่นสี่หมื่นแต่กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้ก็จะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาหลักฐานนิติกรรมธุรกรรมทางการเงินต่างๆพวกนี้ไปจาก เหยื่อพวกนี้ก็ปรากฏว่าเขาก็ไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไป กู้เงินต่างๆพวกนี้ถ้าเราดูข่าวเมื่อวานก็ประมาณ หลายหลายหลายรายที่เสียหายไปก็ร่วมหกสิบกว่าล้านบาทแล้วอีกกรณีคือการหลอกลวงการเชิญชวน ให้ร่วมลงทุนในอาจจะเป็นมามีการแอบอ้างว่าธุรกิจภาครัฐมีการร่วมลงทุนมีกิจกรรมใหม่ๆต่างๆพวกนี้ก็เหยื่อซึ่งถูกจับกุมในหลอกลวงฉ้อโกงไปแล้วแต่ได้รับการประกันตัวก็ไม่ได้เลิกลา มิจฉาชีพต่างๆพวกนี้ไม่ได้เลิกลาธุรกรรมที่หลอกลวงไปก็มาหลอกลวงในรูปแบบเนี้ย หลอกลวงเชิญร่วมลงทุน ลงทุนไปหนึ่งล้านจะจ่ายผลตอบแทน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็เดือนละ สองแสน ก็มีผู้เสียหายร่วมลงทุนไปก็ก็หลายรายก็ร่วมร้อยล้านบาทเพราะฉะนั้นพวกนี้กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้ก็จะมาหลอกลวงในทุกสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์ปกติสถานการณ์ที่คนจะเดือดร้อนอยู่แล้วก็ยังสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
อืม ค่ะ
มากยิ่งขึ้นต่างๆเป็นต้นพวกนี้เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง แล้วก็ป้องกันตนเองให้มากที่สุดครับผม
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการรู้กฎหมายค่ะ ต้องขอบคุณคุณสุรศักดิ์สุพรรณพงศ์นะคะ อดีตพนักงานระดับผู้บริหารทีมธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ที่สละเวลามาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังค่ะ ขอบพระคุณคุณสุรศักดิ์มากค่ะ
ครับด้วยความยินดีและขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สารพันปัญหากฎหมายกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆในรู้กฎหมายง่ายนิดเดียว